สวัสดีครับ ผมชื่อสมรพลวิทยวัฒกุลนะครับ ตำแหน่งตอนนี้เป็น ซี โอ โอ นะครับ Chief Operating Officer นะครับ ก็ดูแลฝ่ายปฏิบัติการจากบริษัท เจ็นโฟสิส ครับ ก็เริ่มจากว่าเราเล็งเห็นถึงปัญหานะครับสุขภาพของคนไทยเนี่ยในสามอันดับแรกถ้าที่เราลองเห็นกันก็คือจะเป็นปัญหาที่เกิดจาก เอ็น ซี ดี ทั้งนั้นเลยนะครับ เอ็น ซี ดี ก็คือโรคไม่ติดต่อนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น เรื่องโรคมะเร็งนะครับ แล้วก็โรคหัวใจ ทีนี้ครับผมนอกจากปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมีผู้เสียชีวิตเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็โดยอายุเฉลี่ยนะครับ ก็มีอายุเฉลี่ยที่ลดลงด้วยนะครับ รวมถึงในแง่ของการดูแลสุขภาพครับผมเรามีงบประมาณที่สูงขึ้นทุกๆปีนะครับ พวกเราซึ่งรวม เป็นการรวมตัวกันระหว่างอาจารย์บุคลากรทางการแพทย์นะครับผมแล้วก็อาจารย์หมอจากโรงเรียนแพทย์นะครับ ก็เลยเล็งเห็นว่าเรามีอะไรที่เราจะสามารถจัดการกับปัญหาตรงนี้ได้บ้างนะครับ เราก็เลยคิดกันว่าเราอยากจะเปลี่ยนการดูแลสุขภาพเชิงรักษาเป็นการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันนะครับ ทีนี้การดูแลสุขภาพเชิงป้องกันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเราต้องรู้ก่อนว่าแต่ละคนนะครับมีความเสี่ยงสุขภาพแบบไหนบ้าง ซึ่งแต่ละคนเกิดมาจะไม่เหมือนกันนะครับ พอเรารู้ในขั้นต้นแล้วว่าแต่ละคนมีความเสี่ยงสุขภาพที่แตกต่างกันนะครับ เราก็จะสามารถวางแผนการดูแลสุขภาพของแต่ละบุคคลได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางคนมีความเสี่ยงเรื่องโรคมะเร็งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรอให้เขาเป็นมะเร็งก่อนนะครับ แต่เราสามารถมอนิเตอร์เขาตลอดระยะเวลา และมันมีงานวิจัยรองรับครับผมว่าการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันเนี่ยครับในระยะยาวสามารถประหยัดงบประมาณมากกว่าการดูแลสุขภาพเชิงรักษาได้อย่างหลายเท่าเลยทีเดียว ซึ่งการดำเนินกิจการของ เจ็นโฟสิส ในช่วงแรกครับผมผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราก็จะเป็น ดี เอ็น เอ Testing นะครับ โดยเรามีกลุ่ม Target อยู่ที่โรงพยาบาลและคลินิกนะครับ เพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์คือคนที่เราต้องทำการสื่อสารด้วยนะครับ ทีนี้เรายังไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ เรามองว่าการรู้ Genetic Test เนี่ยเป็นแค่เบื้องต้นนะครับของ การดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน พอเรารู้เสร็จแล้วเราจะไปทำอย่างไรต่อ เราก็เลยเกิดแบรนด์ที่สองขึ้นมา ชื่อแบรนด์ที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ Canvas นะครับ โดย หลักใหญ่ใจความของตัวแบรนด์เนี่ยครับคือเป็นการหา solution หรือว่า health solution นะครับมาดูแล สมมุติว่า เรามีความเสี่ยง เรื่องโรคนะครับ เราจะต้องรับ solution ตัวนี้เพื่อลดอาการหรือว่าลดความเสี่ยงของโรครวมถึงการป้องกันนะครับ เพราะ keyword ของการ ดูแลสุขภาพเชิงป้องกันคือเราต้องการรักษาให้คนคนหนึ่งอะครับมีสุขภาพที่ดีไปตลอด และไม่เข้าข้ามไปสู่เขตของการเป็นโรคนะครับ โครงการนี้ดีมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าได้พาให้เราไปเจอกับ mentor หลาย ๆ ท่านนะครับ รวมถึงได้ไปคุยกับ connection หรือว่าผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมทางการแพทย์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับรู้นะครับมุมมองนะฮะรวมถึงการขยายขอบเขตการดำเนินกิจการของเรานะครับ ไปสู่เรื่องการการผลิตด้วย แล้วก็ไปเรื่องของชุดเก็บตัวอย่างด้วยนะครับ สิ่งที่เราได้รับอะครับผมก็ข้อที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องคำแนะนำที่ดีมากๆนะครับจากทาง mentor ของเราว่ามุมมองที่คนภายนอกมองเข้ามาในอุตสาหกรรมที่เรากำลังอยู่อะครับจะดำเนินต่อไปอย่างไร รวมถึงในการคาดการณ์ว่าในอีก หนึ่ง ปี สอง ปีหรือ ห้า ปีนะครับ เราควรจะทำตัวหรือว่าเตรียมตั้งรับกับแผนที่จะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ อย่างที่ สอง ก็คือเราได้ไปเจอกับ connection มากมายเลยครับทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเราจะขยายหรือว่าเราจะสเกลตัวธุรกิจของเราอะครับเราจะสเกลไปในเชิงลึกหรือว่าในเชิงกว้างนะครับ ซึ่งทาง mentor เองก็ มีการพาเราไปรู้จักกับผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีบางโครงการครับผมที่เรากำลัง develop ร่วมกับผู้ประกอบการบางท่านอยู่ โดยหลักการนะครับ อุตสาหกรรมที่เราอยู่จะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมการแพทย์นะครับ ซึ่งส่งผลโดยตรงเป็น หนึ่งใน สี่ อุตสาหกรรมของ บี ซี จี โมเดลของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ผลกระทบต่อมาในเชิงปฏิบัตินะครับ ข้อที่ หนึ่ง คือเรากำลังเพิ่มศักยภาพทางการแข่งขันครับ เพราะว่าบริษัทของเราเนี่ยเราเน้นไปที่การพัฒนาคนนะครับ แล้วก็พัฒนาองค์ความรู้นะครับ เรามีการว่าจ้างงานที่เป็นอาชีพพิเศษ อย่างเช่น Bioinformatician นะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับเรามีการสร้างอาชีพใหม่ๆ เช่น Genetic Counselor นะครับ ซึ่งทั้งสองข้อนี้ครับจะสามารถสนับสนุนการดำเนินธุรกิจ แล้วก็การดำเนินกิจการรวมถึงสนับสนุนนโยบาย บี ซี จี Model อย่างเป็นรูปธรรมครับผม Keyword ของ ดี เอ็น เอ Canvas นะครับ An enabler for personalized health and wellness journey ครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆนะครับ โครงการ STARTUP Connect นะครับจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ทาง เจ็นโฟสิส และ ดี เอ็น เอ Canvas ได้รับนะครับ จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอีกไม่นานนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ